มากินข้าวปุ้นนำกันจ้าตำข้าวปุ้นเนี่ย
อืม
ตำข้าวปุ้น มีเห็ดขม นี่หน่อไม้ โอ้ยเผ็ด แล้วก็มีนี่สำคัญเลยเนี่ย สดๆจากต้นสตอจ้ะสดๆจากต้นเลย หวานๆกรอบๆแล้วประกันความเหม็น เนี่ย กินเสร็จแล้วก็มีนี่ด้วยนะ มีเนี่ยมีเงาะ เงาะที่สวนนี่แหละ เอาไว้ล้างท้องล้างปาก เนี่ยสตอ ใส่มือเลยมันจังแสบ อืม อืม มึงนอกหอมหอม มึงนอกจากสวนเจ้าของ นอกที่สวนนี่แหละ อืม แซ่บ แซ่บแฮะ แซ่บจะนอนเขาเที่ยงตอนบ่ายสอง ให้ขม มันขมไปหามาเมื่อวาน ก็ได้กินอยู่คันไปหาก็ได้ อืม อืม
อืมผม
มันขม
อืม อืมครับ อืม อืม
แค่หมู ซื้อมาอัน
มาหายใจแล้ว ไม่ถึงกู
หน่อไม้จับแบบ จะต่อ แกะได้เลยบ่ต้องใช้มีด น้ำหูน้ำตาไหลละ เผ็ด
โอเค
ฝ้าวกินฝ้าวไปหยอดกด อืม เหม็นดีเป็นแต่นาย หวานกรอบพร้อม เก็บมาใหม่ๆเนาะ อืม อืม ตำเอง ตำเองมันจังสะใจเพราะว่าผงชูรสใส่ได้ตามใจเจ้าของ อืมจะต่อ อืม กินครั้งเดียวเหม็นไปสามวันสี่วันเลยนะ อืม แซ่บ โอ้ย กินข้าวน้ำก่อนสักคำ จะแสบท้อง อืม ไม่ขม อืม ไม่ขมกับบ่ขมเลย เดี๋ยวสิไปเก็บอีกอยู่มื้อใดว่างๆกัน มื้อใดฝนตกๆไปเก็บมาไว้กิน มันแซ่บจนมันบ่มีล่ะ อืม จะต่อ <laughs> หมักแห้ง โอ้ยเผ็ด ไป โอ้ อืม เอ้า บีบใส่ตาของซะเนาะ อืมอืมสุดยอด สุดยอดความเหม็นนี่เลย แซ่บ อืม ต้นนี้เม็ดบ่ค่อยใหญ่ปานใดแต่ว่าเป็นดกอยู่ แต่ว่า สดๆจากต้นเนาะมันก็แซ่บ ให้ขม อืม สุดๆเลยอ่ะ ไม่ได้กินแซ่บแบบนี้มาโดนละ อืม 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 ใจมือเลยล่ะมันแซ่บ เริ่มจะแสบท้องละ อืม ข้าว เขาเพราะมันบ่แสบท้องเลย ข้าวเจ้า อืม แบบ อีกกัน เผ็ดกับเผ็ด ท่านบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บแล้ววะ แคบหมู อืมอืม กรอบ อืมสตอว้าวตอเม็ดใหญ่ๆเม็ดใหญ่อยู่ แต่ว่าเพราะว่ามันแก่มันแก่เต็มทีละ เสียงอะไร อืม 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 แบบ แต่ผัก อืมวะเพราะว่าใส่ผงชูรสหลาย คนเดียวเนาะกินยังไงก็ได้ตัว <laughs> เกือบเกือบเพ้อที่จะเลอ เพ้อเรอ เนี่ยโอ้ยน้องใหม่เอามาหน่อยโพดเบิดละ เห็ดขม อืมเห็ดขม อืมบกขมเลยเด้อ ต้มแป๊บเดียวสตอเม็ดใหญ่ๆ อืม สุดๆอืม อืม มันไปมากคือเบิร์ดหรอ กินแตะโดนแล้วล่ะ ที่แรกก็กินกับผัว ผัวบ่ให้ทาย ทาผัวกินแล้วจังได้ทาย อืม อืม แก้วอีก อืม อืม กินข้าวอีกก่อน เนี่ย แซ่บอีหลีได้อสตอ เหม็นๆแต่ว่าแซ่บเนาะ ของแซ่บมันจะมักเหม็นๆ อืมยุงกะกัด เอาไว้ก็เลยสิขวม เดี๋ยว ตั้งตั้งอันเนี้ยเอากระตามาตั้ง อืมอืม แซ่บอีก มันหอมเหมือนกัน อืม อืม ท่านได้อิ่มอยู่เด้อ อีกก่อน มันแซ่บอีหลีเด้อสตอกินก็ตำบักหุ่งมันแซ่บแซ่บพี่บ่มักกินเด้พาพัดพัดอีหยังสิแบบมักมักกินสดๆเลยนะ มักกินสดมันแซ่บ สดกินกับตำบักหุ่งกินกับ ก้อยเห็ดขม แต่ว่า กับตำบักหุ่งเนี่ยคือแบบที่สุดแล้ว สุดๆเลย อืมเม็ดบางไงโอ้ยอิหยังใส่หู ข้าวปุ้นก็บ่ได้เบิดเด้ยังอยู่ มา ใส่อีกก่อน พอ บ่กินหลาย มันจะแสบท้อง กินหลายแล้วล่ะ กินยำแล้วแล้วไปทีนี้ก็เลย ไปเอาข้าวมากิน กินเสร็จก็จะไปหยอดกดบัดนี้ อืม อืม อืมบักนาวก็หอมหอม อืม บักนาว บักนาวพันธุ์อหย่างบุเนี่ยอันอยู่สวนนี่แหละ หอม น้ำก็หลายหอมหอม ว่าสิเฮ็ดน้ำผึ้งมะนาวกินอยู่ เดี๋ยว ว่างๆก่อน น้ำผึ้งก็ของตัวเองเนาะ ถ้าอยากได้น้ำผึ้งสั่งและได้เลยนะคะ มีเยอะค่ะ พี่ไปหาไว้ช่วงช่วงเดือนห้านั่นแหละ ไปหามาไว้ ช่วงนี้มันบ่มีแล้ว บ่ได้ไปช่วงนี้ ไปอยู่ไปหาไปหาแต่ต่อ อืม อืม กินเบิร์ไปฟักหนึ่งเลยเด้อนี่ฟักที่สอง กินครั้งเดียวเหม็นไปสี่ห้าวันเลยนะ รับประกันความเหม็น เหม็นจริงๆ เนี่ยสตอ จะใส่อย่างเราบักเล่นเนี่ย อยากใส่แต่ว่าหักบ่บ่บ่กินแต่เทื่อบ่มัก อืม อืม แซ่บ แซ่บอีหลี ยั่วอภัยก็ขออภัยด้วยจ้ะ เนี่ย กับสตอ สตอหนึ่งเม็ด อืม อืม แบบ เบื่อแล้วก็หรอก สิไปยอดกดแล้วบัดนี้ อีกจักเม็ดก่อน มา เม็ดใหญ่เลยนะเนาะ ขนาดขนาดว่าต้นนี้มันเม็ดบ่ใหญ่เด้เนี่ยมันก็เห็นละ เท่าในโป่งอยู่เด้ มันแก่แบบแก่จัดแล้วนะ แก่จัดแล้ว ก็จะเก็บขายอยู่แต่มันมันมันก็มันก็ไม่ค่อยแก่พร้อมกัน อืมเห็นปะ เห็ดโคมกับเบิร์ดล่ะ น้องใหม่กับเบิร์ด อืมเอามาหน่อยเถอะ อ๋อคุณอ่ะอืมฟังเสียงอ่ะ อืม สุดๆ พอแล้วจะไปหยอดคนละ ไป บ๊ายบาย